สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นครับผมจำนงนำมานำพาคุณผู้ชมมาพบเจอกันเป็นประจำอย่างนี้ครับกับธรรมะสาระความรู้ กิจกรรมดีๆของทางมหาวิทยาลัยรวมถึง ศิลปะวัฒนธรรมที่เรานำฝากกันทุกสัปดาห์ครับวันนี้ในช่วงแรกเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมการแสดงพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณพระธรรมดิลกเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณพระเดชพระคุณจะแสดงธรรมเรื่องใดนั้นติดตามชมได้ในช่วงแรกนี้ครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาองค์เอกในโลก และขอเจริญพรท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องในวันนี้เป็นวัน สำคัญวันหนึ่ง เดิมทีก็คือเป็นวัน ที่ห้าธันวาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขององค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แต่เนื่องจากพระองค์ได้สวรรคตไป เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีดังที่ทราบแล้วนั้น ในช่วงนี้ทางรัฐบาล ก็มี โอกาสได้ ให้ประชาชน ราชการหน่วยงานต่างๆทุกฝ่าย แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านผู้สวรรคตไปแล้ว โครงการวันนี้เป็นโครงการ ห้า ธันวาทำดีเพื่อพ่อประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบเก้า โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานร่วมกับวัดป่าแสงอรุณ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งเราทั้งหลายก็คงทราบแล้วแต่การจัดงานคราวนี้เป็นไปด้วยความรีบด่วน ก็อาจจะมีความบกพร่องอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง การประสานงานก็อาจจะเป็นไปอย่าง รวดเร็วทำให้ โครงการนี้อาจจะไม่สำเร็จผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาส ได้จัดงานคราวนี้โดยได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งฝ่ายธรรมยุตและก็ทั้งฝ่าย คณะใหญ่คือฝ่ายมานิกายซึ่งท่านก็จะมาร่วมบรรยาย ให้ธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลายในวันนี้รวมทั้งมีการแปลอีสาน โดยพระท่านที่ชำนาญการพิเศษเช่นอย่างท่าน หลวงพ่อพระมหาพิมพาท่านอาจารย์บุญนำเป็นต้น การฟังธรรมบรรยาย จะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราได้เห็นผลสำคัญในขณะปัจจุบัน อยู่สี่ประการก็ขอให้จำเป็นเบื้องต้นเอาไว้ อานิสงส์หรือประโยชน์ในปัจจุบันที่ท่านทั้งหลายจะได้รับนั่นก็คือตัวปัญญาคือความรู้ คือฟังแล้วมันเกิดความรู้ขึ้นมา แม้อาจจะเป็นความรู้เก่าๆหรือจะเป็นความรู้ใหม่ก็ตามล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้น เพราะตัวปัญญาเป็นตัวส่องสว่างทางจิตใจให้เราได้รับความ รู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง นี่อย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือความ ได้รับธรรมปีติคือความเอิบอิ่มในธรรม อย่างที่เราได้ฟังว่าธรรมปีติสุขังเสติ ผู้เอิบอิ่มในธรรมย่อมอยู่เป็นสุข คนผู้ที่มีธรรมะอยู่ในใจ จะอยู่ที่ไหนก็ตามจะอยู่ในหน่วยงานสำนักงานไหนก็ตาม ย่อมอยู่ได้อย่างมีความอิ่มใจมีความภูมิใจ ในการที่ตนได้อยู่ใน สถาบันในการทำงานประเภทนั้น อย่างที่สามก็คือจิตผ่องใสสะอาด เมื่อเราได้รับฟังธรรมะจากพระสงฆ์หรือจาก แม้แต่อ่านหนังสือหรือฟังเทปจาก ที่เราได้ฟังกันทั่วๆไปเราได้เกิดจิตผ่องใสสะอาดขึ้นมา ก็ทำให้ได้รับอานิสงส์ แต่การฟังเสียงอื่น แม้จะได้รับฟัง ด้วยความเบิกบานดีใจแต่บางครั้งก็เกิดอาการเศร้าหมองขึ้นมา มันไม่ได้ผ่องใสโดยส่วนเดียว แต่ว่าการฟังธรรมะนี้จะทำให้เรานี่มีจิตที่ผ่องใสสะอาด เพราะว่าธรรมะเข้าไปชำระล้างใจของเราให้เกิดอาการ สะอาดสะอ้านขึ้นมา หรือเป็นเหมือนแสงไฟที่ส่องเข้าไปในที่มืด ทำให้เรานั้นได้มีโอกาส ได้เห็นสิ่งต่างๆภายในความมืดด้วย ดวงจิตของเราที่ หลั่งไหลไปตามกระแสของโลกมากๆขึ้น ก็ทำให้จิตใจนั้นเศร้าหมองมีสิ่งมามาจับมา มามาถูกต้องเข้า ก็ทำให้จิตใจนั้นเศร้าหมอง เหมือนกันกับสิ่งที่ เราเห็นในภายนอก เช่นอย่างหลอดไฟ หลอดนีออน ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ก็จะมีฝุ่นมาจับ เต็มไปหมด ดวงไฟที่จะส่องสว่างมาก็ก็มีพลังน้อย จิตของเราที่มืดบอดมาเป็นเวลานานแสนนาน เพียงแต่เรานำธรรมะเข้าไปจุดใน ใจของเรานี่ก็จะส่องสว่าง เหมือนอย่างเหลียวฝานที่บอกว่า ถ้ำที่มืดมิดมาเป็นร้อยปีพันปี แต่เมื่อนำคนนำเอา เอาโคมไฟใหญ่ๆเข้าไปจุดในในถ้ำ ถ้ำที่เคยมืดมิดมาเป็นเวลานับพันนับ ร้อยปีพันปีมันก็จะสว่างไสวได้ เช่นเดียวกับใจของเรา เมื่อเราได้มีการฟังธรรมะ ก็จะมีอาการผ่องใสดังกล่าว อย่างที่สี่ก็คือมีความสุขทุกเมื่อมีเมื่อมีการปฏิบัติธรรม ดังคำพระที่ว่าธรรมจารีสุขังเสติ คนผู้ที่มีปกติประพฤติธรรม คือทำเป็นประจำเนี่ยจะมีความสุขทุกโอกาสทุกเมื่อ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้รับในขณะฟังเทศน์หรือฟังธรรมะ แต่ว่าเวลาที่เราฟังเทศน์ ฟังธรรมบรรยาย เราจะต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจปฏิบัติ สามอย่างนี้ให้เกิดขึ้น คือเวลาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ เราต้องตั้งใจด้วย ใจเราต้องอยู่กับตัวของเราด้วย เพียงแต่เรานั่งฟังเนี่ย จิตเราไปเที่ยวข้างนอก ไปที่บ้านที่ช่องไปตลาด ไปเที่ยวในต่างจังหวัด ไปเที่ยวทะเล เที่ยว ขึ้นภูเขาไป คิดออกเรื่อยเปื่อยไปอย่างนี้ เรียกเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจฟัง กายอยู่ตรงนี้ แต่ใจไปอยู่ที่อื่น อันนี้ไม่ถือว่าตั้งใจฟัง เราต้องตั้งใจก็คือ หูของเราต้องตั้งเพื่อที่จะสดับ ใจก็ต้องจดจ่ออยู่ด้วย เรียกว่าตั้งใจฟัง สองมาก็คือตั้งใจจำ จำในสิ่งที่พระท่านได้บรรยายฟังว่าบรรยายเรื่องอะไร เราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ตั้งใจปฏิบัติอย่างที่สามก็คือเวลาที่เรานั่งฟังธรรมะนี่ เราปฏิบัติธรรมอยู่ในตัวสามประการ คือเราจะต้องมีศีลมีสมาธิปัญญาในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะบรรยาย เช่นอย่างวันนี้เราทราบว่าในช่วงเช้าเวลาเก้านาฬิกาเศษๆหลวงพ่อพระธรรมดิลกจะมา บรรยายธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของทศพิธราชธรรมของ พระเจ้าแผ่นดิน เอาละเมื่อมานั่งอยู่ในที่นี้ เราจะไม่ลุกขึ้นไปที่ไหนเลยจนกว่าจะ ฟังธรรมบรรยายจบกายก็มีศีลขึ้นมา เวลาที่เรา นั่งฟังธรรมบรรยายเราไม่ได้คุยกันแข่งกับเสียงพระเทศน์ วันหนึ่งไปงานศพ ไปงานศพไปงานใหญ่ เขาว่ามีผู้อำนวยการมาร่วมงานสามสิบท่านด้วยกัน แต่ว่าท่านผู้อำนวยการเหล่านั้นเอาโทรศัพท์มา มาโทรศัพท์มานั่งคุยกันมาเคลียร์โทรศัพท์เล่นไม่ได้สนใจฟังธรรมะเลย เห็นแล้วก็อ่อนใจว่าระดับผู้บริหารของเรานี่ค่อนข้างจะแย่ ท่านรองอธิการบดีท่านพระครูธรรมาภิสมัยมาเคยบ่นว่าโอ้ยเป็นหลวงพ่อ ไปเทศน์ที่นั่นที่นี่โยมก็ไม่ค่อยฟัง มันก็เป็นอย่างนี้แหละโลกก็เป็นอย่างนี้ก็เทศไปเถอะ พยายามเทศให้เสียงดังแข่งก็แล้วกัน ไปที่บ้านไปเทศที่บ้าน แถวแถวที่แถวที่ซำสูงเนี่ย โอ้โห เล่นกันตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ ตั้งแต่เจ็ดโมงไปถึงเก้าโมงเล่นกันเสียงชัยโยโห่ร้องเสียงเหล้าเสียงยากินเหล้ากินยากัน อาตมาไปเทศพยายามเทศดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นสุดท้ายก็พากันหนีไปเอง เวลาฟังเทศฟังธรรมบรรยายนี่เราอย่าไปวิตกวิจารณ์คือเราอย่านำเรื่องมาที่จะพูด เมื่อเราไม่พูดตั้งใจฟังไม่ได้พูดไม่ได้รับโทรศัพท์ ก็ถือว่า วาจาเรามีศีล เวลาที่เราตั้งใจก็เป็นเจตกะเจตสิกะสีลัง ศีลก็เกิดจากใจใจเราก็มีศีลเพราะฉะนั้นกายวาจาใจมีศีลแล้วก็เป็นพื้นฐานแห่งสมาธิ วันนี้หลวงพ่อท่านเทศในเรื่องของ เรื่องของ ธรรมะสิบประการของพระราชา เมื่อเราฟังอยู่จิตเป็นสมาธิไม่กระสับกระส่ายไม่วอกแวก เราก็รู้เรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องของปัญญาสืบต่อกันไป ก็รู้ว่าพระท่านเทศเรื่องอะไรหลวงพ่อเทศเรื่องอะไรได้เข้าใจอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเกิดในขณะที่เรา นั่งฟังด้วยตั้งใจให้เกิดการปฏิบัติมาพร้อมกัน เมื่อเราตั้งใจฟัง ตั้งใจจำตั้งใจปฏิบัติดังที่กล่าวมานี้บุญกุศลก็ได้มาก บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรมนี่ได้มากยิ่งกว่าการที่เราได้บริจาคทานได้รักษาศีล เพราะเมื่อจิตดำเนินไปในทางที่ชอบเป็นสัมมาทิฏฐิเราก็มีโอกาสจะทำดีทางกายพูดดีทางวาจาคิดดีทางใจ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้ใช้โอกาสดังกล่าวนี้ให้เกิดประโยชน์ ในการที่เราได้ฟังธรรมบรรยายในช่วงเวลาประมาณสักสี่สิบนาทีได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องทศพิธราชธรรม คือธรรมะสิบประการของพระราชา แต่ตามศัพท์แต่ความจริงแล้วนั้นหมายถึงธรรมะของผู้ปกครองนั่นเอง เราเป็นพ่อเราเป็นแม่เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพระสงฆ์เป็นเจ้าวาดเป็น
มาถึงช่วงไขปัญหาผญาภาษิตกับท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์วันนี้ท่านจะมีผญาอีสานที่เป็นคำสอนเกี่ยวกับเรื่องใดนั้นติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ
เขาบ่โสดาด้วยดอมคุณพ่อแม่หัวงอกแล้วยังใส่ให้เฮ็ดงาน คือจั่งเฮ็ดรับจ้างพอได้อยู่ซ้ำตายหวังสิอาศัยแฮงเพิงพายามเฒ่า ยามเมื่อสังขารสวยแฮงงานลดค่าพันแห่งทุกข์ซ้ำเฒ่ามาตายถิ่มดอกกอนง่าย ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้ไขปัญหาพญาภาษิตมาฮอดเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก ได้นำพญาภาษิตมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับในเรื่องของ การเลี้ยงดูพ่อดูแม่บางคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่เป็น ก็ยังอาตมาเว้าเขาบ่โสดาด้วยดอมคุณพ่อแม่หัวงอกแล้วยังใส่ให้เฮ็ดงาน คือจังเฮ็ดรับจ้างพ่อได้อยู่ซ้ำตายหวังสิอาศัยแห้งเพิงผ้ายามเฒ่า ยามเมื่อสังขารสวยแห้งงานลดค่าพนังทุกข์ซ้ำเฒ่าตายทิ่มดอกกอนง่ายคุณโยมเอ้ย บางคนนี่ต้องบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกสิบคนเศร้าคนก็เลี้ยงได้แต่ลูกสิบคนเศร้าคนเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้เด้ ใช้ให้เฮ็ดเวียกให้เฮ็ดการเฮ็ดงาน พอได้อยู่ซ้ำตาย คือบ่ได้สนใจดอกพ่อแม่เฒ่าแก่แล้ว เอาแต่เจ้าของเป็นหลักเป็นใหญ่เห็นแก่โตลูกหลานทุกมื้อนี่ บางคนเด้อ่า บ่แม่นหมดทุกคนดอก คนที่เลี้ยงพ่อแม่บ่เป็นน่ะคือจั่งครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้บางคนเลี้ยงพ่อแม่คือหมูคือหมา คือผีตาแหกคือขอทาน นั่นน่ะเห็นบ่บรรดาคณะญาติโยม เลี้ยงพ่อแม่ คือหมูจั่งใดว่าติว่าขังไว้แต่อยู่ในคอก หมูเพิ่นขังไว้แต่อยู่ในคอกพ่อแม่คือกันเอาไว้แต่อยู่เรือนนั่นล่ะพ่อแม่สิไปฟังเทศน์ฟังธรรมก็ มีแต่จ่มให้เพิ่นโอ้ยย่างพอได้เดิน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 นี่เจ้าไปบ่ได้ดอกอยู่บ้านนี่ล่ะ บ่ให้พ่อแม่ไป นั่นคือเลี้ยงคือหมูเด้อันนี้เว้าแบบสรุปสรุป เลี้ยงพ่อแม่คือหมาก็มีเด้เฮ็ดนี่เลี้ยงพ่อแม่คือหมาจั่งใดว่าติว่า เอ้าเฮากินหยังกันวะเฮากิน เนื้อย่างเกาหลีอ่าสมมุติลูกกินเนื้อย่างเกาหลีมักหลาย มักซี้นน่ะพ่อแม่แข้วบ่มีแล้วอยาก ก็ให้เพิ่นกินคือเจ้าของเพิ่นขอกินข้าวต้มแหน่อีหล่าเอ้ยขอกินป่นปลาทูแหน่ก็บ่ให้กินเด้ นี่คือว่าเลี้ยงพ่อแม่บ่เป็น ประการต่อมาเลี้ยงคือผี อ่าเลี้ยงคือผีคนเฮาเนี่ยนอนฝันบ่ดีฝันเห็นผีฝันเห็นสางฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้ ฝันเห็นบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วจั่งซี้ คิดฮอดพ่อฮอดแม่เด้ เออก็ค่อยคิดฮอดพ่อฮอดแม่ หรือว่าบางคนพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายไปแล้ว เฮ็ดบุญหาก็ปีหนึ่งค่อยกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านเทื่อหนึ่ง อันเลี้ยงคือผีเว้าง่ายๆคือคนที่มีครอบมีครัวแล้วเนี่ยออกบ้านออกเรือนไปแล้วเนี่ย บ่เคยคิดฮอดพ่อฮอดแม่ดอกบางคน เป็นหยังว่าติว่าคิดฮอดแต่ครอบครัวผัวลูกเจ้าของพ่อแม่เนี่ยปีหนึ่งก็บ่มาหาจักเทื่อขนาดบ้านอยู่ติดกันเด้ นั่นเลี้ยงพ่อแม่คือผีปีหนึ่งค่อยคิดฮอดเพิ่นเทื่อหนึ่ง เลี้ยงพ่อแม่คือผีตาแหก สังเกตผีตาแหกบ่เฮาไปบุญข้าวสงบุญข้าวสากนี่ไปแย่งบุญข้าวสากมาเด้อีสานบ้านเฮาไปแย่งกันมาแล้วเวลาสิเอาไปให้ผีกินเนี่ยเอาไปห้อยไว้เทิงตะปูแหน่ เทิงคอกงัวคอกควายแหน่เทิงเรือนแหน่เทิงรั้วแหน่ พ่อแม่คือกันเด้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง เอาไปไว้ไสว่าติว่าพุ่นน่ะ เทิงชั้นสองตู้หั่นสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นฟ้าวไปอีแม่เพิ่นเด้ออาหารน่ะเอาอยู่ไสล่ะลูกพู้นอยู่ในตู้ชั้นสองไปหากินเองเด้อนี่เลี้ยงคือผีตาแหกเพิ่นว่า เลี้ยงพ่อแม่บ่เป็นประการสุดท้ายเลี้ยงคือขอทาน สังเกตเบิ่งบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอทานเนี่ยบรรดาคณะญาติโยมขอทานเนี่ย มาขอเด้ ค่อยได้กินคันบ่ขอก็บ่ได้กินเด้บางเทื่อขอยังบ่ได้กินเลยพ่อแม่คือกันบางคนนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ สังเกตเบิ่งโลด ลูก โอ้ยแม่คืออยากกินซุปหน่อไม้แท้น้อไปหามาให้แม่กินนะโอ้ยจะเป็นกินยากผู้เฒ่าจ่มเด้เฮ็ดเนี่ย จั่งซี้จั่งซี้ก็มีเพิ่นว่าขอทาน พ่อแม่นี่เฮ็ดงานมาคักแล้วยามเฒ่ามาเนี่ยก็อยู่บ้านซื่อๆอยากสิมีเงินจักร้อยสองร้อยขอลูก ลูกก็จ่มเอาไปใช้หยังผู้เฒ่าบ่มีแนวใช้ดอกจั่งซี้ก็มี พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน อย่าเลี้ยงพ่อแม่คือขอทานเด้อให้เลี้ยงเพิ่นคือจั่งเพิ่นเลี้ยงเฮามา เลี้ยงด้วยความรักเลี้ยงด้วยความ สมกับเป็นลูก เป็นลูกเป็นหลานของเพิ่นสมกับเพิ่นเลี้ยงมา ยกภาษิตนี้ขึ้นมาเนี่ยให้เป็น อุทาหรณ์ให้เป็นแนวคิด ในสังคมทุกมื้อนี่มีคนจั่งซี้หลาย แต่ว่าคนที่ฟังอยู่นี่คือสิบ่เป็นจั่งซั้นดอกอยากให้สุผู้สุคนได้ นำเอา ข้อคิดนี้ ไปพิจารณาแล้วอย่าไปเฮ็ดกับพ่อกับแม่เจ้าของเขาบ่โสดาด้วยดอมคุณพ่อแม่หัวงอกแล้วยังใช้ให้เฮ็ดงานคือจั่งเฮ็ดรับจ้างพอได้อยู่ซ้ำตายหวังสิอาศัยแรงเพิ่งพายามเฒ่ามื้อนี้จั่งฝากข้อคิดผญากับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบขอให้สุขุสุขคนมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการขอเจริญพร
ขอถวายความเคารพท่านพระเดชพระคุณพระธรรมดิลกเจ้าคณะภาคเก้า เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณพระครูสุธีจริยวัฒน์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย กระผมพระครูปลัดสุรวุฒิจันทธรรมโมด็อกเตอร์เป็นพระคณาจารย์พระพี่เลี้ยง ประจำการบวช เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งการบวชในครั้งนี้จัดขึ้นโดยหน่วยราชการกล่าวก็คือตำรวจภูธรภาคสี่ร่วมกับวัดป่าแสงอรุณและแล้วก็ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยโดยการนำของท่านพระเดชพระคุณพระธรรมดิลก เจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณและก็ท่านพระครูสุธีจริวัฒน์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งเราได้เริ่มทำการบรรพชาอุปสมบทในวันที่หนึ่งที่ผ่านมาระยะเวลาการบรรพชาอุปสมบทนั้นก็จะบวชเก้าวัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และก็ที่ห้าเราก็ได้ ศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนตามคำสอนทางพระพุทธศาสนากล่าวก็คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระ เราได้ศึกษาเรียนรู้ภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติควบคู่กันไป และวันนี้เป็นวันที่หกซึ่งเป็นภาคเขาเรียกว่าภาคปฏิบัติเป็นการธุดงควัตร เป็นการกำหนดขึ้นโดยการนำของท่านรองอธิการบดีนำพา นักบวชนักบวชสองราชการได้เดินธุดงค์เราได้เริ่มเดินกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยการเดินออกจากวัดป่าแสงอรุณโดยมีท่านพระเดชพระคุณพระธรรมดิลก เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณท่านเดินมาส่งจน เลยบ้านเอวมองมาแล้วก็หลังจากนั้นท่านพระครูสุธีจริยวัฒน์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีก็ได้ นำคณะพระเดินจากบ้านเอวมองมาที่บ้านหัวถนนมาที่บ้านดอนยางแล้วก็มาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยตอนนี้เราก็ได้พักฉันภัตตาหารเพลกันอยู่ที่นี่แล้วก็พระจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบรูปก็ได้ฉันภัตตาหารเพลและพักอริยบท ตามอัธยาศัยซึ่งในซึ่งในเวลา สิบสามนาฬิกา เป็นต้นไปเราก็จะได้ออกเดินธุดงค์ต่อเส้นทางการธุดงค์นั้นยังไม่ได้รับการเปิดเผยเพราะว่าเราจะเดินธุดงค์แบบ แบบให้ให้ได้อัดให้ได้ทำกล่าวก็คือระหว่างเดินธุดงค์นั้นเราก็จะบริกรรมคำภาวนากล่าวก็คือซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอหรือว่าพุทโธเดินไปเรื่อยๆนะก็ สังเกตได้ว่า ตอนเช้าที่ผ่านมานั้นพระธุดงค์ของเรานั้นเดินมาด้วยความสงบสำรวมไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยผ่านทั้งทุ่งนาผ่านทั้งป่าเขาผ่านทั้งลำน้ำสายธารก็ได้รับการ ได้รับการ เสริมสร้างศรัทธาให้กับญาติโยมที่อยู่ตามข้างทางแล้วก็ผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างดีเพราะว่า เราบวชครั้งนี้เราบวชเพื่อถวายกับพระบาทสมเด็จหรือว่าพ่อหลวงของเราเราก็ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติ โครงการการบวชในครั้งนี้ก็ยังเหลือในระยะเวลาการบวชอีกสามวัน คณะผู้บริหารกล่าวก็คือท่านพระครูสุธีจริวัฒน์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านพระครูธรรมาภิสมัยผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการท่านก็จะ คอย อบรมแล้วก็สั่งสอนแล้วก็ ถวายความรู้ให้กับพระที่บวชในช่วงระยะเวลาเก้าวันนี้เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาญาติโยมถ้ามีความสนใจที่อยากจะทำบุญก็เรียนเชิญเจริญพรได้ว่าพระที่บวช ครั้งนี้ก็จะลาสิกขาในวันในตอนเช้าของวันที่เก้าเพราะฉะนั้นก็เชิญมาร่วมทำบุญได้ขอเจริญพร
นั่นคือทั้งหมดของรายการไอดินกลิ่นธรรมของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมหากมีข้อแนะนำหรืออยากจะติชมรายการก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีตลอดมาทางทีมงานและผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ภาพติดข้างฝาเด็กน้อยถามว่าแม่นภาพผู้ใด แม่พากราบไหว้ด้วยใจ คือสิยิ่งใหญ่ในหัวใจ คน จำไว้เด้อลาสูงกว่าแผ่นฟ้ามีค่าเหลือล้น ท่านคือองค์ภูมิพลที่พวกเขาเอิ้นพ่อของแผ่นดิน มีอยู่มีกิน แผ่นดินของไทยไม่เคยอดอยากพ่อหลวงทรงลำบากเหนื่อยยากไม่เคยท้อถอย แผนที่ในมือกับวิทยุสื่อสารอันน้อยแดดร้อนฝนตกเหงื่อหยดปรอยปรอยขึ้นเขาลงดอยพ่อยังก้าวเดิน